เอาสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้อง ของเซียนเทพ บ่ต้องบอกเนาะพี่น้องว่าลาวหรือไทยเพราะว่าเซียนเทพเพิ่นบ่มีเลขลาว มีแต่ เลขไทยเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนเทพนั่นวันที่สองมกรานั่น เลขวิ่งเข้าห้า เป็นตัวร่องเพิ่นมาเน้นเจ็ดพี่ เข้าตัวร่องคือห้าเบิ่งจับคู่นะ เพราะว่าเพิ่นให้บนล่างเนาะ เบิ่งจับคู่เนี่ยให้หาศูนย์เนาะนี่แหม่เลขออกหาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต้มเดียวโคโล ส่วนเลขดับนี่ดับบ่อยู่พี่น้องงวดที่สองแล้วนี่ เฉพาะปีนี้นี่งวดแรกนี่ก็คือบ่อยู่แล้ว เลขดับเพิ่น งวดอัน งวดวันที่สิบหกวันที่สิบหกแมนวันที่สิบหกธันวาคมก็บ่อยู่ ปีหกเจ็ดนั่น ปีหกเจ็ดนั่นก็ พลาดเนาะพี่น้องพลาดงวดวันที่สิบหกนั่นล่ะ สิบเอ็ดงวดนะ สิบเอ็ดงวดพลาดงวดหนึ่ง งวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกธันวานั่นดับบ่อยู่ วันที่สองมกรานั่น ลางมันอยู่แต่ก็ แต่บนบ่อยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่ ดับบนล่างนี่ ล่างอยู่แต่บนบ่อยู่ดับบ่อยู่ เอาธรรมดาเลขมีเขาไม่หลุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขดับเพิ่นก็คือ ถือว่าพลาดลงต่อไปถือว่าพลาดแม่นดับ ดับล่างอยู่กะยาแต่ว่าบนมันบ่อยู่ ก็ถือว่าบ่อยู่ เนาะพี่น้อง ถือว่าบ่อยู่ตัวล่างอยู่บนบ่อยู่เพราะว่าให้ดับบนล่าง เอามาเบิ่ง ปีหกแปดนี่ก็คือบ่อยู่แล้ว เลขดับเพิ่น โอ้ก็อยู่มาไกลเนาะพี่น้อง สิบงวดสิบเอ็ดงวดดับอยู่คิงนิ่ง สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกรา เพราะว่า สิบหกเป็นวันครูเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกเป็นวันครู เซียนเทพ เซียนเทพเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้คือมาคือเก่าพี่น้อง วิ่งลูดบนล่างมันก็ให้แบบเป็นบนล่างคือเก่า เลขมันบ่หลายคู่นะพี่น้อง เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง เพิ่นให้มานี่ก็คือ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเป็นจังซี่นะพี่น้อง เลขหน่อยคู่ เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นก็คงรู้จักอยู่ดอกเลขบ่หลายคู่ หก วิ่งหกที่พี่น้อง อ๋อบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แน่เด้อหกอาจสิโง่ขึ้นมา เก้าก็อาจสิอยู่พี่น้อง หกอาจสิมาเก้าอาจสิอยู่เพราะว่าเลขมันออกเก้าศูนย์บ่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เลขมันออกศูนย์เก้านี่ หกน่าจะมา เก้าน่าจะอยู่ เพิ่นให้มาตามแบบนี้ เพิ่นเน้นที่หกพี่น้องเอ้ยเน้นที่หกเด้อ งวดที่แล้วเน้นงวดที่แล้วเน้นหยังเน้น เน้นเจ็ดล่องหามาตัวล่อง ระว่างหกมันขี่อยู่ขี่ยืนได้พี่น้องเด้อ เฮ้ยพ่อแม่นเก้า เก้าอาจจะอยู่หกน่าจะมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นในที่หกเลย ส่วนจับคู่จับคู่ดูก่อน เพิ่นให้มาตัวไหน ให้มาหก หกสาม หกแปด เลขพ่อสอแล้ว เลขพ่อสอหกแปด เจ้าเมืองหนึ่งกับกัน วันนี้ก็คิดบ่กันอีกบ่เนาะหกแปด เก้าหนึ่ง มาศูนย์เก้าแล้วสิมาเก้าหนึ่งบ่เอาอันใดก็เป็นไปได้หมดละพี่น้องเอ้ย เก้าสาม มักบ่พี่น้องมีเลข ตรงเลขในใจวะนี่ เพิ่นว่าให้เลขหลายคู่ดิพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นคือให้เก้าหนึ่งมาวะ หึ เพิ่นก็ให้เก้าหนึ่งมา โอ้ยเงึดคือกันบาดนี้ ดับบนล่าง หมายความว่าจังไดวะ ดับบนล่าง
จะไปบ่ ไปจะไปบ่
ดับหนึ่ง คือให้เก้าหนึ่งเลขดับ เลขเลขดับหนึ่งคือให้เก้าหนึ่ง เนาะพี่น้อง เพิ่นให้จังใดมาเพิ่นให้มาจังใดก็ลงจังสั้นล่ะ เลขดับหนึ่งแต่ว่าจับคู่มีเก้าหนึ่ง แต่มันก็บ่แน่ที่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มันอาจจะดับล่างหรือดับบนเนาะพี่น้องเห็นบ่งวดที่แล้วนะ เห็นบ่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วดับบนล่างเห็นบ่ดับ ล่างมันอยู่อยู่แต่ว่ามันไปอยู่บน บนดับบ่อยู่เห็นบ่ อันนี้ก็บ่แน่หรือว่าสิดับล่าง หรือว่าสิอยู่ล่างหรืออยู่บนก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ก็แปลกอยู่ ดับบนล่างหนึ่งบัดจับคู่บัดมีเก้าหนึ่งเอา เพิ่นให้จังไดก็ลงไปตามนั่นล่ะอย่าว่ากัน ลืมตัวเน้นเพิ่นเน้นติดหกหน่อย เพิ่นเน้นติดหกพี่น้องนี่ เลขพศนี่เป็นจังได เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านได้ เลขก็บ่หลายคู่ บนล่างวิ่งหกกับเก้านี่ล่ะเพิ่นเน้นหก ตัวเน้นก็คือหกสามหกแปดนี่ล่ะ ตัวนี้ตัดออกไปโลดพี่น้องคันว่าเพิ่นดับเพิ่นยังจับคู่ให้อยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นให้เป็นบนล่างเด้ เพิ่นให้เป็นบนล่าง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อตรงระบาดนี่ เก้าหนึ่งนี่คันบ่มักก็ตัดออกได้มันตรงกันกับเลขดับเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นให้มาจังไดเฮาก็ลงจังซั่น หกสามหกแปดที่เป็นตัวเน้น แล้วก็เก้าสามตัวนี้เฮาก็ตัดออกได้พี่น้องนี่ เพราะว่ามันตรงกับเลขดับเพิ่นถ้าเพิ่นจับคู่ให้ อืม มันตรงกับเลขดับเพิ่นเก้าหนึ่งนี่เฮาก็ตัดออกได้นี่ นี่ ก็ขี้เหลือบ่หลายพี่น้องเนี่ย คันเขาตัดเก้าหนึ่งออกเนี่ยก็สิ ก็ขี้เหลือสามคู่นี่หกสามหกแปดแล้วเก้าสามนี่ แต่ว่าเลขวิ่งบ่ตัดเด้อพี่น้องเด้อเก้านี่บ่ตัดเด้ เก้านี่บ่ตัดที่ของเพิ่นเด้ เพราะว่ามันนั่น เก้าหนึ่งมันตรงกับ เลขดับเพิ่นนี่เห็นบ่ ก็งงคือกัน ดับหนึ่งแต่ว่าจับคู่ให้เก้าหนึ่ง เอา มันก็บ่แน่อาจสิมาล่างหรือสิมาบนก็ได้ หรือสิว่าดับล่างหรือว่าดับบนก็ บ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้จังใดก็มาจังซั่น ตามนั้นล่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเซียนเทพหลายๆขอให้พี่น้องโชคมันเรื่อยๆให้ปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม